ดีครับ มื้อนี้พี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวผสมกันนะครับ มื้อนี้วันที่ 3 กันยา 2564 ครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าๆ 5 โมงแลงนะครับ กำลังครับ กำลังหยอกกัน กำลังหยอกกันครับ เพิ่งเอาลงจากรถครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์จากโชควัฒนาฟาร์มนะครับ เสี่ยนัดใจดี บ้านยางเครือพัฒนา ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศาครับ พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ เอามาใส่เบิ่งกันดูนะครับ ผสมเทื่อที่ ตัวนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วครับ เจ้าของบอกว่าไวๆ ได้หำ ขนหำเลยว่าซั่น เจ้าของว่า <laughs> อันนี้ครับ กำลังเบิ่งเชิงกันอยู่นะครับ กำลังเบิ่งเชิงกันอยู่ งัวแม่กะเป็นที่ย่านๆ งัวผู้อยู่ครับมื้อนี้ จัดการหมูจัดการ ใส่รอบคำเบิ่ง เอาให้สุดๆ เลยเด้อหมูเด้อ เอาให้หลังกุงของนงโลด บ่ต้องมาอีก สมตัวนี้ สมตัวใหม่จังมา ไปที่แล้วหมู เสี่ยหมู เสี่ยหมูของเสี่ยนัด จากโชควัฒนาฟาร์ม บ้านยางเครือพัฒนา ปทุมราชวงศา พี่น้อง นี่ บ่มัดนี่ เรียบร้อยบ่ ชมผลงานเรียบร้อย